และวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งวันสำคัญค่ะ เพราะว่าวันฉัตรมงคลค่ะ ตรงกับวันเป็นวันพระราชพิธีบรมราชาภิเษกนะคะ การขึ้นครองราชย์เป็นพระมหากษัตริย์ของในหลวงรัชกาลที่ สิบ นั่นเองค่ะ และบรรยากาศที่เราจะพาคุณผู้ชมไปชมนะคะ ไปกันที่จังหวัดพัทลุงค่ะ ได้มีการจัดพิธีลงนามถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในวันฉัตรมงคลค่ะ บรรยากาศที่ห้องโถงศาลากลางจังหวัดพัทลุงนายกู้เกียรติวงศ์กระพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุง เป็นประธานในพิธีลงนามถวายพระพร เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีค่ะ เนื่องในวันฉัตรมงคล สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันฉัตรมงคลถือเป็นวันสำคัญนะคะ ระลึกถึงพระราชพิธี ฉลองพระเศวตฉัตรนะคะ หรือพระราชพิธีบรมราชาภิเษกเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ สิบ แห่งราชวงศ์จักรี และราชอาณาจักรไทยค่ะ โดยวันฉัตรมงคลนะคะ ถูกกำหนดวันขึ้นตามวันบรมราชาภิเษกของพระมหากษัตริย์ในรัชกาลปัจจุบัน